การที่หนูได้มาเป็นคณะกรรมการนักเรียนของโครงการสองภาษา บางทีหนูต้องสละความรู้สึกส่วนตัวเพื่อมาทำงานให้อาจารย์ หรือบางทีเวลาหนูอยากจะทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่ทำไม่ได้ มันก็ต้องทำสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจค่ะ เรื่องการเสียสละของพระองค์ก็คือ ท่านให้ทุกอย่างกับคนไทย ท่านไม่เคยทิ้งคนไทย ท่านจะช่วยเหลือทุกทางเท่าที่ท่านจะทำได้ ไม่ใช่แค่ทรัพย์สินอย่างเดียว แต่พระองค์ให้แนวทางการดำเนินชีวิตที่ดีอย่างเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลย แค่ให้พวกเรารักกัน แล้วขอให้พวกเราพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองแค่นี้จริงๆที่ท่านต้องการค่ะ หนูว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเราควรจะหันหน้ามาแก้ปัญหา แล้วก็ ทำ สิ่งที่ถูกต้องสักที